นี่เลยเป็นดาบฟรีๆตัวนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมที่จะแจกฟรีนะครับถ้าเราล็อกอินครบเจ็ดวัน โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะวันนี้จะมาสอนรับดาบฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับย้ำว่าอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับที่หลุดมาใหม่ล่าสุดนะครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าใน patch หน้าหรือเปล่าต้องรอดูนะนะครับในส่วนอัปเดตนี้นะครับตอนนี้หลุดมาในส่วนเซิร์ฟ test เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เซิร์ฟ test สามารถเข้าได้ปกตินะนะครับตามที่พี่บอกไปที่คลิปตั้งแต่ลงตอนเย็นเนาะนะครับก็คือต้องหาจังหวะเข้านะครับถ้าเข้ามาเนี่ยนะครับจำนวนเงินของเรานะครับจำนวนเงินของเรานะครับเหรียญ coin ของเราเนี่ยขึ้นแบบเยอะๆที่เรากดเคยกดไว้เนี่ยก็คือเข้าเล่นได้ปกติเหมือนพี่ตอนนี้เห็นไหมนี่มาเรียบร้อยนะครับทีนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับบอกเลยว่าอัปเดตเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจล็อกองล็อกอินอะไรต่างๆนะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมใครที่เข้ามาดูตรงกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับตรงตรงไหนเอ่ย ตรงเอ้ยไม่ใช่ตรง spin ตรงนี้นี่ครับ spin ตรงนี้นี่ปึ๊บมันจะมีอัปเดตนะครับผม skill Phantom นะครับเป็นเลเวลสองนะครับเรากดเข้าไปแบบนี้นะครับตอนนี้พี่อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือมันจะมีให้สุ่มนะครับสุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวลสองนั่นเองตอนนี้พี่หาเหรียญม่วง แล้วก็เอามาอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ พวกเหรียญ coin ตอนนี้ก็คือยังสามารถซื้อในราคาศูนย์ Robux ได้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่ลองกดดูก่อนนะปึ๊บอ่ะไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมก็ขึ้นราคา Robux เรียบร้อยก็คือไม่ขึ้นศูนย์ Robux นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอย่างอื่นขึ้นหรือเปล่านะ restart เก้าสิบเก้า Robux อ่ะก็ขึ้นเรียบร้อยน่าน่าจะอัปเดตแล้วนะครับไม่เป็นศูนย์ Robux แล้วแต่ว่าก็มีบางจังหวะนะก็มีบางจังหวะบางวันนะก็คือเป็นศูนย์ Robux อยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตใหม่ที่มีดาบฟรีในกิจกรรมล็อกอินรายวันอะไรต่างๆรับยังไงดาบจะมาจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันใครที่สนใจไก่เบสบอลตึงๆนะครับตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าเว็บเลสช็อปเขาขายเยอะมากแล้วก็เว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่พี่รีวิวไปเลยมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปไปที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้เขาขายไก่ตัน Blox Fruits ก็มีนะไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเจ็ดหมัดผลช้างในกล่องนะครับดาบสมอเรือก็มีโอ้โหนี่ครับตามที่น้องขอมาเลยนะครับที่หายากๆนะครับนี่ครับเว็บนี้เขามีขายหมดครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหมัดตึงๆนะครับผล ช้างในกล่องดาบสมอเรือนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของหกหมัดผลเสียงในตัวโอ้โหดูดิมีแต่ผลใหม่เลยนะแล้วก็จะมีเผ่า วี สี่ นี่ครับเผ่า วี สี่ มาแล้วนะครับผมนี่ครับสินค้าขายดีเลยนะครับแล้วก็จะมีผลช้างถาวรผลเสือในตัวดาบคู่โอเด้งแล้วก็จะมีผลเสือในกล่องนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีเผ่า วี สี่ แท่หนึ่งที่เสียบพี่หมดแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับแมปเบสบอลก็มีครับนี่ตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าดีนะสำหรับดาบไฟตัวนี้นี่ครับดาบแดงตัวนี้นะครับตอนนี้ก็มีขายเหมือนกันราคาเก้าสิบเก้าบาทโคตรถูกและที่สำคัญซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับแล้วก็การันตีดาบนั่นเองตามปกเลยนะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีก็มีเหมือนกันครับนี่ครับแจกฟรีผลช้างถาวรหรือว่าใครอยากได้ไก่ตันเจ็ดหมัดฟรีๆนะครับหรือว่าที่สำคัญตอนนี้กำลังฮิตๆเลยนะครับไก่ตันศูนย์บาทนี่ครับกดเข้าไปที่รูปภาพเลยมันจะเด้งไปกิจกรรมหน้า Fanpage นั่นเองแล้วก็อย่าลืมทำตามกติกาตามที่แอดมินเขาบอกไว้หน้าเพจด้วยนะครับผมลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับมาทีนี้เรามาดูกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้าหรือว่าไม่ใช่ก็ต้องรอดูนะนะครับอันนี้พี่เดาให้ก่อนนะครับอาจจะมานะอาจจะมานะให้เราสังเกตที่มุมด้านบนนะที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีตรงนี้ ยู ไอ ใหม่ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นนะปึ๊บเห็นนะหรือว่ากดที่ปฏิทินตรงนี้ก็ได้ปึ๊บนะครับนี่ครับขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นนะ ยู ไอ ตรงนี้เนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าวะปกติมันต้องเป็นตรงนี้นะนี่ครับปฏิทินตรงนี้นะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะก็จะเป็นภารกิจล็อกอินนะครับในส่วนช่องแรกก็จะเป็นเหรียญ coin นะครับผมล็อกอินครบหนึ่งวันรับไปสามสิบเหรียญ coin นะครับก็จะเรียงเรียงไปเรื่อยๆนะครับทีเนี้ย พอเราล็อกอินครบหกวันวันที่เจ็ดเรามาดูนะครับครบวันที่เจ็ดมันจะมีไอเทมครับนี่ครับเป็นดาบตัวนี้เห็นไหมนี่เลยเป็นดาบฟรีๆตัวนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมที่จะแจกฟรีนะครับถ้าเราล็อกอินครบเจ็ดวันเราจะได้ทางด้านของดาบนี้ฟรีๆนั่นเองนะครับเป็นดาบเล่มนี้เลยนะครับทีนี้พอผ่านไปวันที่เจ็ดปุ๊บวันที่แปดก็จะเป็นเหรียญ coin นะครับถึงวันที่สิบถึงวันที่สิบสองหรือเปล่าวันที่สิบสามเนี่ยไม่แน่ใจเป็นอะไรนะเห็นไหมเป็นดำๆกลมๆเขาทำดำไว้พี่ก็ดูไม่ออกเหมือนกันใครที่คิดว่าเป็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนวันที่สิบสี่นี่ครับวันที่สิบสี่ก็จะเป็น พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเลื่อนไม่ได้ไงเห็นไหมตอนนี้เขากำลังอัปเดตอยู่นะครับวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นเป็นแถบสีเขียวนะครับมันจะเป็นกล่องกล่องดำๆตรงนี้นะเห็นไหมเป็นกล่องอะไรไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นโล่หรือจะเป็นอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูต้องรออัปเดตมานะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมก็มีพวกเหรียญ coin นะครับล็อกอินครบประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีเยอะแยะมากมายนะสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับแล้วก็ในส่วนช่องหลักช่องใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยเราเราสามารถเลื่อนได้แต่ว่าตอนนี้มันเลื่อนไม่ได้น่าจะยังอัปเดตอยู่นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีอะไรอัปเดตมาฟรีบ้างแต่ดาบตรงนี้เนี่ยพี่ก็ยังไม่ขอการันตีนะว่าจะมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องรอใกล้ถึงวันก่อนแล้วก็ยืนยันจากทางแอดมินก่อนนะครับถึงจะแน่ใจว่าเป็นดาบอะไรเป็นดาบจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับผมเหมือนโค้ดเห็นไหมนะครับโอ้โหหลังพักหลังนี่ไม่ใช่ดาบนะพักหลังก็จะเป็นทางด้านของไฟฉายบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตทางด้านของดาบฟรี นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้าก็เป็นไปได้นะครับต้องรอดูนะครับใครคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับผมในส่วนล็อกอินสิบสี่วันคิดว่าเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนลิงก์เว็บ เลดช็อปนะครับพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวขอลอง skill Phantom หน่อยละกันนะครับ Phantom level สองนะไม่ใช่อะไรนะครับก็คือพี่อัพเลเวลเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่อัพเลเวลเลเวลสองเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับตอนนี้มันมันตันแล้วนะเห็นไหมเพราะว่าพี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับพี่เก็บเหรียญม่วงก็คือ เหรียญม่วงเสร็จก็จะอัพให้เลยนะครับเป็นเลเวลสองนะครับก็คือตรง spin ตรงไหนเอ่ย spin นี่ไงเห็นไหมมันจะเป็นเลเวลสองแล้วเห็นไหมนี่ครับ อ่าก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเราใช้เท่าไหร่นะเราใช้ศูนย์ Robux ในการสุ่มเนาะพี่ก็ใช้ไปโอ้โหสุ่มโคตรนานกว่าจะออกบอกเลยนะครับสำหรับ skill ตัวนี้เลเวลสองนะสุ่มโคตรนานอะนะครับพี่บอกเลยถ้าอ่าเข้าเซิร์ฟปกติเนี่ยโอ้โหถ้าใช้เหรียญ coin เอ้ยถ้าใช้ Robux สุ่มนะพี่บอกเลยมีบอกมีมีสองหมื่น up อะสองหมื่น Robux อะสองหมื่น Robux up บอกเลยนะครับผมมาทีนี้เอ้ยทำไมลูกบอลไม่มาสักทีวะอยากจะลอง skill เฮ้ยแต่ว่าก็ลองได้นี่หว่าฟึบ ฟึบโอ้โหเดี๋ยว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  อ๋อเข้าใจแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะ นี่พลังดาบคู่พลังดาบคู่ ดาบฟรีในเซิร์ฟ test อะไรอย่างเงี้ย ดาบฟรีในเซิร์ฟ test เฮ้ยตายได้ไงวะเนี่ยนี่ครับก็จะเป็นอัปเดตใหม่ไหมเวลาเราตายแล้วมันจะเป็นเนี่ยขึ้นมาตัวหนังสือแบบนี้แล้วก็นับเวลาถอยหลังเห็นไหมแปดเจ็ด หก ห้าสี่แล้วเขานับเวลาถอยหลังทำไมวะ สามสองหนึ่งปึ๊บ เนี่ยอ๋อนับเวลาถอยหลังจบเกมหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะก็จะประมาณนี้แล้วเอ้ยลูกบอลสองลูกทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นวะเนี่ย <laughs> ไปลอยอะไรอยู่กลางทะเลวะเนี่ยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill Phantom level สองนะครับแล้วก็กิจกรรมอัปเดต กิจกรรมดาบฟรีๆนั่นเองนะครับใครคิดใครชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ได้แล้วกันสำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันฟรีๆไก่ตันศูนย์บาทฟรีๆนะครับก็ลิงก์เว็บใต้คลิปนี้เลยไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ